สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่าถึงตำนานการตั้งศาลปู่หลุบที่จังหวัดหนองบัวลำภูกันนะครับ ศาลปู่หลุบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวจังหวัดหนองบัวลำภูและจังหวัดใกล้เคียง ให้ความนับถือมาตั้งแต่อดีตโบราณกาล ปู่หลุบเป็นผู้มีวิชาอาคมแก่กล้าอยู่ยงคงกระพัน เป็นทหารเอกของพระวอพระตา เจ้าเมืองผู้ครองนครเขื่อนขันกาบแก้วบัวบาน ซึ่งในปัจจุบันก็คือจังหวัดหนองบัวลำภู ซึ่งในอดีตนั้นเคยเป็นหัวเมืองที่ขึ้นอยู่ตรงกับกรุงนครเวียงจันทร์ สถานที่ตั้งศาลปู่หลุบปัจจุบันนี้ในอดีตเป็นทำเลที่ตั้งประตูเมืองด่านที่ผ่านเข้าออก ผู้ที่ขับรถผ่านไปมาต่างมาแวะสักการะ หรือมีการบีบแตรรถยนต์เป็นการคารวะ เพราะต่างเชื่อมั่นว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิ์มีเดช ไม่มีใครกล้าลบหลู่ดูหมิ่น หรือกล้าลองของแต่อย่างใด ประชาชนในท้องถิ่นและจังหวัดใกล้เคียง ต่างแห่กันมาขอพรหรือบนบานศาลกล่าว เมื่อได้ตามที่บนบานศาลกล่าวไว้แล้ว ต่างก็แก้ด้วยเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆนานา ในเรื่องไสยศาสตร์ยากที่จะพิสูจน์ได้ ดังคำโบราณกล่าวไว้ว่า ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ปู่หลุบเป็นชื่อคนจริงในอดีต เมื่อประมาณ สองร้อย ปีที่ผ่านมา ปัจจุบันเป็นชื่อศาลอันเป็นที่สถิตของดวงวิญญาณตามความเชื่อดั้งเดิมของคนในท้องถิ่น ศาลปู่หลุบจะมีอยู่สามแห่งใหญ่ๆด้วยกันคือ ลำปางแห่งหนึ่ง ดงลานแห่งหนึ่ง และที่จังหวัดหนองบัวลำภู ประวัติความเป็นมาของปู่หลุบ เดิมนั้นท่านเป็นคนลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ มีชีวิตอยู่ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบ ถึง สองพันสามร้อยเก้าสิบ เป็นผู้มีรูปร่างสูงใหญ่ แข็งแรง กล้าหาญและมีการศึกษาทางด้านอยู่ยงคงกระพัน การที่ท่านมีคุณลักษณะดังกล่าว จึงถูกเลือกให้เป็นหัวหน้าหมู่บ้าน อยู่มาระยะหนึ่ง เกิดความขัดแย้งกันในหมู่บ้านเองและหมู่บ้านใกล้เคียง จึงอพยพครอบครัวพร้อมญาติพี่น้องที่ใกล้ชิด รวมทั้งกลุ่มของเทพชมพู มาสร้างบ้านแปลงเมืองใหม่ อยู่ที่บ้านลำพู ปัจจุบันตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองหนองบัวลำพู ต่อมาได้มีการขัดแย้งกันกับกลุ่มของเทพชมพู ท่านจึงอพยพครอบครัวไปอยู่บ้านโนนป่าว่าน เขตอำเภอสุวรรณคูหาในปัจจุบัน ลักษณะพฤติกรรมที่ผ่านมา แสดงว่ามีการต่อสู้กันระหว่างชนกลุ่มผู้แข็งแรงเท่านั้นจึงจะอยู่ได้ และปู่หลุบก็ต่อสู้อย่างโชกโชนในชีวิตของการเป็นมนุษยชาติ ในวาระสุดท้าย ท่านเสียชีวิต และขอให้เป็นใหญ่ในโลกแห่งวิญญาณ ตั้งแต่เขตภูพานถึงเทือกเขาแดนลาว มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นในหมู่บ้าน ที่ไปทำมาหากิน เนื่องมาจากความเชื่อและความกลัวผสมกัน มีอะไรเกิดขึ้นก็ว่าปู่หลุบเข้าสิง โดยมีสื่อกลางระหว่างผีกับคน นั่นคือนางเทียม เช่น ยายดำบ้านวังหมื่น นางเทียมว่าปู่หลุบเข้าสิง เพื่อมาอยู่กับเจ้าพะวอพระตา ท่านจึงรับปู่หลุบไว้เพื่อรักษาเขตแดน ซึ่งเห็นได้ในปัจจุบัน ตามทางหลวงแผ่นดิน หมายเลข สองหนึ่งศูนย์ อุดรธานี หนองบัวลำพู เมื่อรถทุกชนิดวิ่งผ่าน จะบีบแตรเป็นสัญญาณ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ชาวจังหวัดหนองบัวลำพู มีการรำบวงสรวงศาลปู่หลุบเป็นประจำทุกปี ในปัจจุบัน จังหวัดหนองบัวลำภู ได้ทำพิธีย้ายศาลปู่หลุบ จากสถานที่เดิม มาไว้ยังศาลแห่งใหม่ เมื่อวันพุธที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้นเจ็ดค่ำ เดือนแปด ศาลใหม่นี้เป็นแห่งที่สามของศาลปู่หลุบ ศาลปู่หลุบแห่งใหม่นี้ ตั้งอยู่บนเนินเขามีความใหญ่โตสวยงาม อยู่ในชัยภูมิที่ดี สามารถมองเห็นตัวจังหวัดหนองบัวลำภู ได้ในมุมกว้าง ท่านใดที่มีโอกาสเดินทาง ผ่านศาลปู่หลุบตามเส้นทางนี้ ก็ขอเชิญชวนให้มาไหว้สักการะ ปู่หลุบ ขอโชคขอลาภ ให้เดินทาง อยู่รอดปลอดภัย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อน หากท่านชอบ ก็ขอให้กดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้รับชม คลิป ต่อๆไป